ครับสวัสดีครับพี่เอกนะครับวันนี้เป็นวันครูศิษย์มีครูเรียนรู้วิชานะครับที่โรงเรียนอิมพีเรียลพิษณุโลกสองภาษาก็ดีใจมากเลยที่น้องๆนะครับคุณครูเด็กๆของเราลูกๆของเราทุกคนนะครับร่วมกิจกรรมวันนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากก็จะมีคลิปนะครับประมวลผลในวันนี้อยากจะให้ทุกคนนะครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับได้ฝากติดตามนะครับวิดีโอของเรานะครับกิจกรรมของเราโรงเรียนอิมพีเรียลพิษณุโลกสองภาษานะครับจัดกิจกรรมที่มีคุณภาพนี้ไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ Teacher เอนะคะ
Teacher Enjoy ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะ โรงเรียน Imperial ของเรานะคะ ได้จัดกิจกรรมนะคะ พิธีไหว้ครูนะคะ ในธีมอะไรคะ Teacher จอยคะ
ธีมของเราในปีนี้นะคะศิษย์มีครูเรียนรู้วิชาค่ะ
ค่ะ เป็นธีมประจำปีการศึกษา 2565 ของเรานะคะ ปีนี้เป็นปีแรกเลยใช่ไหมคะ ที่โรงเรียนของเรามีระดับชั้นป .6 Teacher จอยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่ากิจกรรมนี้จะต้อง เลิศแล้วก็ทำให้ลูกๆป .6 แล้วก็ทุกๆชั้นนะคะ มีความสุขมากๆ
ใช่ค่ะในส่วนของ Teacher เอนะคะที่ดูแลในระดับอนุบาลนะคะ วันนี้นะคะน้องๆระดับอนุบาลนะคะน่ารักมากเลยค่ะ ให้ความร่วมมือกับ Teacher เอแล้วก็กิจกรรมพิธีไหว้ครูเป็นอย่างเรียบร้อย แล้วก็ดีมากเลยค่ะพานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ Teacher จอย
สวยมากค่ะ teacher เห็นแล้วภูมิใจมากค่ะ
ใช่ Teacher เอเห็นพานขนมหวานอยากจะขอไปรับประทานมากเลยค่ะ
ได้สิคะ
ลาค่ะข่าววันนี้ก็งานของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะครูเอกของเรานะคะที่สนับสนุนแล้วก็คอย support กับ Teacher เอกแล้วก็ Teacher จอยตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยนะคะประมวลภาพนะคะกิจกรรมไว้ในเพจ Facebook นะคะ เชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ เพจโรงเรียน Imperial พิษณุโลกของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมภาพสวยๆอีกหลายๆกิจกรรมเลยค่ะ
ตอนที่เซตอยู่อิมพีเรียล K1 เซตอ่านหนังสือไม่ได้ บวกลบเลขไม่ได้ คูณเลขไม่ได้ แต่ teacher ก็คอยสอน จนตอนนี้เซตทำได้ อ่านหนังสือได้ บวกลบเลขได้ ท่องแม่10คูณถึงแม่12ก็เป็นเซตอยากขอบคุณ teacher ที่คอยสั่งสอนและช่วยเหลือ ตอนที่พวกเราอยู่โรงเรียน เซตบอกว่ารัก teacher มากครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริวัลรุ่งเรืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องหญิงค่ะ ดีใจค่ะ ตื่นเต้นค่ะ รู้สึก ขึ้นเวทีครั้งแรก หนูรัก teacher ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย
Hello, my name is Pippa. My nickname is Pip.
I love the teacher. I love coming to school. I love you. Bye bye.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำปิงค่ะ อยู่ชั้นป .3 วันนี้วันครูหนูรักครูหนูรักโรงเรียนที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพ้องครับ อยู่ชั้นป.3 ครับ รักทุกคนในโรงเรียน ชอบโรงเรียนนี้ที่สุดเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณิสราวิตาชื่อเล่นชื่อน้องปานิชค่ะ หนูดีใจมากที่หนูได้มาเรียนโรงเรียนนี้ teacher หนูรัก teacher ทุกคน teacher ทุกคนอบรมสั่งสอนหนูอย่างดี ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ teacher กระแตค่ะ teacher กระแตเป็น teacher ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ teacher กระแตได้ร่วมกิจกรรมวันไหว้ครู ปีการศึกษา 2565 ที่โรงเรียน Imperial พิษณุโลก 2 ภาษา วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็มีความรู้สึกอบอุ่นมากค่ะ teacher กระแตเป็นครั้งแรกที่ teacher กระแตได้เข้าร่วมในพิธีนี้นะคะ teacher ก็รู้สึกว่าเด็กๆทุกคนมีความตั้งใจ มีความรัก แล้วก็อยากที่จะร่วมทำกิจกรรมนี้ให้กับคุณครูของเขาจริงๆค่ะ ในฐานะที่ teacher เป็น teacher ที่ เป็นครูผู้สอนนะคะ teacher ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจในลูกศิษย์ของ teacher ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Teacher กิ๊กนะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมวันครูเด็กๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ เตรียม ธูปเทียนดอกไม้มาอย่างสวยงามค่ะ เด็กๆน่ารักและตั้งใจนำมาให้คุณครูค่ะ คุณครูก็ซาบซึ้งนะคะ ที่เด็กๆมีความรักและเคารพคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ Teacher บีมนะคะ เป็นครูประจำชั้นป .2 ค่ะ แล้วก็สอนวิชาภาษาจีน แล้วก็สอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมที่มีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากเลยค่ะ มีเด็กๆมาไหว้นะคะ มากราบคุณครู เป็นการเป็นคุณครูในครั้งแรกของชีวิตค่ะ ก็มีความสุขแล้วก็ happy มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Teacher เหมียวนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เนื่องในวันนี้เป็นวันครูนะคะ Teacher รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้มีอาชีพเป็นคุณครู และพร้อมจะดูแลพัฒนาลูกๆของพวกเราให้เจริญเติบโตเป็นเด็กดีเด็กเก่งไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนชั้นป .1 ถึงป .6 ทุกคน พูดแล้วซึ้งค่ะ ทุกคน บอกรัก ทุกคนมอบความรัก ทุกคน ทำเซอร์ไพรส์บอกรัก teacher บอกรักคุณครู รู้สึกภาคภูมิใจและจะ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Teacher ป๊อปนะคะ ก็ อยู่ที่นี่มา 4 ปีนะคะ ก็คือได้จัดกิจกรรมวันครูมา 4 ปีแล้ว ก็รู้สึกว่า นักเรียนที่นี่ทุกคนนะคะรักแล้วก็ เคารพ teacher ทุกท่านนะคะ งานวันนี้นะคะจัดออกมาดีมากเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของการแสดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรำหรือว่า cover dance นะคะ น้องๆก็เต็มที่มาก teacher เองก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวน้องๆ ที่เห็นน้องๆนะคะ ได้เติบโตขึ้นทุกๆปีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็อยากจะบอกว่า Teacher ป๊อปนะคะ รักเด็กๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Teacher กวางนะคะ วันนี้นะคะเราได้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมในวันไหว้ครูนะคะ Teacher กวางก็ดีใจอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็เห็นความตั้งใจของลูกๆ Imperial ทุกคนนะคะ ในการที่เตรียมพานไหว้ครูนะคะ เตรียมกรวยดอกไม้แล้วก็พานดอกไม้หรือพวงมาลัยเนี่ยมาไหว้ครูของเรานะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะคะ เป็นที่ปลาบปลื้มของ Teacher กวางมากๆเลยค่ะ อย่างไรนะคะผู้ปกครองนะคะสามารถนะคะติดตามชมนะคะ ภาพสวยๆกิจกรรมดีๆ แบบนี้ของเรานะคะ ผ่านทางเพจ Facebook ของเราหรือว่าทาง LINE Official ของเราได้เลยนะคะ ในวันนี้นะคะ Teacher กวาง มีความตื้นตันใจนะคะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็คุณครูทุกคนของเราน่ารักมากๆเลยค่ะ ช่วยเหลือกันนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องของการทำ backdrop หรือสิ่งต่างๆนะคะ อย่าลืมรับชมบรรยากาศของพวกเราแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณครู Imperial และเด็กๆ Imperial ของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Teacher เดือนนะคะ ในความรู้สึกวันนี้นะคะของ Teacher เดือนนะคะ ก็คือ ตื้นตันใจมากด้วยความที่ เราเป็นครูต่อให้กิจกรรมนี้จะผ่านมากี่ปีกี่ครั้งกี่หน ในความรู้สึก มันเต็มไปด้วยความรักค่ะ ใน เมื่อก่อนเราเคยเป็นเด็ก เราไม่ได้มีความรู้ว่าดอกไม้คืออะไรหญ้าแพรกคืออะไร แล้ว จนวันหนึ่งเราก้าวมาเป็นครู ทุกความหมายทุกความรู้สึกที่เราให้ มันคือความหมายดีๆ ทุกอย่าง ทุกอย่างที่ Teacher เดือนทำให้เด็กๆ มันคือความรักความอบอุ่น วันนี้มีแอบร้องไห้ มีแอบน้ำตาไหล ตอนที่เด็กๆมากราบ มันเป็นความรู้สึกที่นี่แหละความรักความอบอุ่นที่เรามอบให้ แล้วเด็กก็มองตาเรา แล้วเด็กก็แอบมีน้ำตาไหลกับ teacher เดินด้วย ภาพบรรยากาศวันนี้คือมันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักที่มันมาจากหัวใจนี้เต็มๆเลยอะค่ะ คุณครูทุกคนทุ่มเททำกิจกรรมนี้ เด็กๆทุกคนก็ทุ่มเท ผู้ปกครองบางคนมีแอบกระซิบว่าเนี่ยไปแต่งหน้ามาเลยนะ ไปทำผมมาเลยนะ เด็กๆแอบมากระซิบบอก teacher เดินว่าหนูแอบไปร้องเพลงพระคุณที่สามมาแอบฝึกซ้อมมา บรรยากาศวันนี้มันเลยแบบ อบอุ่นที่สุดเลยอะค่ะ บ๊ายบายค่ะ